สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมรถ ecocar ราคาน่ารักกับ Mitsubishi Attrage สีขาวมุกคันนี้ค่ะ คันนี้เลขไมล์น้อยมากนะคะ แค่ 76,000 กิโลเท่านั้น เจ้าของคนเดียว ผ่อนเบาๆ แค่เดือนละ 4,200 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูภายในกันบ้างนะคะ สีดำสวยงาม ฟังก์ชันครบครัน เครื่องยนต์ 1200cc ประหยัดน้ำมันสุดๆ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ รถสวยพร้อมใช้เลยค่ะ มีเล่มคู่มือ บุ๊คเซอร์วิส กุญแจสำรองครบ หากลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถ ecocar ประหยัดน้ำมัน คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ฟรีดาวน์เหมือนเดิม สนใจทักแชทได้เลยนะคะ